สวัสดีครับ เรามาถึงแล้วนะครับ สนามบิน สวัสดีครับ พี่ทอม สมาชิกเราครับ แก้ม
สวัสดีครับ โอ้ยลืมไปลิเวอร์พูลไม่น่าจะเปลี่ยนเคสก่อนนะเนี่ย
คุณหมออุ้ย สนามบินนะครับศรีนากานะครับ ผ่านตมมาแล้วนะครับ นี่ตรวจกระเป๋า นะครับ อ๋อแล้วรถตู้คันเดียวเลย รถตู้คันเดียวเลย แจ๋ว อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไอ้นี่เองเดี๋ยวเขาจัดการเองกระเป๋าอ่ะ ให้หัวหน้าหัวหน้าต้องนั่งหน้าใช่ไหมหัวหน้าทัวร์
พี่นั่งหน้าก็ได้ค่ะ พี่นะช่วยคุย
ออกจากสนามบินมาแล้วนะครับ
บอกเขาแล้วว่าขอช้อปปิ้งก่อนนะคะแล้วค่อย
แจ๋ว
อ๋อ
โอ้โหสวยงาม เก็บบรรยากาศไว้ก่อนเป็นความทรงจำของพวกเรา
ใช่ยัง ยังหน้าสวยอยู่ ยังไม่ผ่านการ trekking
ต้อนรับต้อนรับต้อนรับพอมาถึงแล้วนะครับต้อนรับ เตรียมเตรียมกล้องก่อน น้ำมันเซน้ำมันเซ อ่า
กินสีเหลืองกินสีเหลือง
แน่นอนอ่ะสุดยอดอ่ะ
แจกขนม กำลังหิวพอดีเลยครับอย่างนี้
โอ้ประทับใจประทับใจ <laughs> อ้าวครับผม สวัสดีครับ นี่
ช่วงหาเสียงเลือกตั้งพอดีเลย
น่าใช่เลยครับ เราเลือกพักผ่อนนะครับพักนี้เราเลือกพักผ่อนนะครับ อืม <laughs> ย่ออย่างสวย นี่
นี่เราต้องถ่ายรูปนี่หน้ารถล่ะ
มาถึงที่พักแล้วนะครับ Skyline Hotel คืนนี้เรานอนที่นี่ก่อนนะครับ สมาชิกเรา นะครับนี่ จะดูร้านค้าแว่นตาของเต็มเลย ไปหาข้าวกินก่อนนะ นี่นะครับ ตลาดคนเยอะเลยนะครับ วุ่นวาย สนุกนะครับ อากาศกำลังเย็นสบายนะครับ ตอนนี้ โรงแรมนะครับด้านบน